ไม่เมเนตเองนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม อีเวกันนะครับ อ่า อ่าเราจะมารอบอสมัน curse กันนะครับ และเราก็จะถ่ายคลิปลง Shorts กันนะครับ มาดิ
I can't get enough.
เอ๊ะ
You already know, you already know I'm obsessed with it.
ใช่ครับเราเล่นโหมดพิเศษ โหมดระดับพระเจ้า
Obsessed with it. I can't get enough.
ก็คือ curse
I can't get enough.
โหมด curse ห้าหก
With another milk.
ห้าโอ
Another milk.
แต่เป็นเพื่อนเลย มาดิ ฉันคือไตเติ้ล ชุบ ขึ้นไม่ได้
What the dog?
วัดเดหมาด่วน
Dog doing?
วัดเดหมาด่วน วัดเดหมาด่วน วัดเดหมาด่วน
What the dog doing? What the dog doing? What the dog doing? What the dog
วัดเดหมาด่วนหมาด่วนมาดิ
What the What
มาดิ
the dog doing?
ผมสายบูอยู่แล้ว
What the dog doing? What the dog doing? What the dog doing? What the dog doing?
อาโออา
What the dog?
มาหมาด่วน หมาด่วน
เฮ้ย
อะไร
จะพูดเพื่อ
ถ่ายคลิปอยู่
โอ้ย
นี่หมาด่วน หมาด่วน
The dog doing? What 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 the dog doing?
สวยสวยคู่ปรับมา โตขึ้นไปเลย โตขึ้นรอบสอง
What the dog doing? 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 What
เล้งมา
Ain't you Nathaniel B?
เล้ง มา
Ain't you Nathaniel B? You can't handle me.
ปิงชี
Hold up. Ain't you Nathaniel B? You can't handle me. Hold up. Ain't you Nathaniel B? You can't handle me. Hold up. Ain't you Nathaniel B? You can't handle me. Hold up. Ain't you Nathaniel B?
มา ตามฉันมา โอเคท่านผู้ชมผมไปฝึกมาแล้ว เล่นเซิร์ฟจริงกัน มาไอ้มวยโอ้โห เลย อาโออา ว้าง หัว แตก ตอนนี้คือ ระยะเวลาสูญพันธุ์ของมนุษย์ คือช่วงเวลาสูญพันธุ์ของมนุษย์ มันไม่เห็นกันเลยหรือไง พาไปตาย พาไปตาย แล้วจะมาชุบอะไรตรงนี้ พามาตะอืม อืม ได้เวลาเอาจริง ได้เวลาเอาจริงตื่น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  ฉันรอนายอยู่ นะเจ้าผี ฉันรอนายอยู่ผี มาหมอมา ฮะฮะฮะ
Stop hitting yourself! Stop hitting yourself!
มาดิ มาหมอ